มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ผมชื่ออีเปย คนน่ารักที่กำลังอยู่ในวัยรุ่งโรจน์อย่างผม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร หน้าเด็ก คุยเก่ง นักแสดงปลายแถว จบจากวิทยาลัยภาพยนตร์ไห่เชิง คลาส หนึ่งศูนย์หนึ่ง มีเรื่องในใจเยอะ ขี้โม้ ชอบพูดแขวะ รอบรู้ แท้จริงทั้งขี้ขลาดและมีเสน่ห์ ความฝันคือได้นอนกับกู้อี้หมิง การทำให้ผู้ชายแมนๆกลายเป็นเกย์ได้ มันเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียว คืนนี้ไม่มีคนอยู่ด้วยนะ เรามาทำเรื่องพิเศษพิเศษกันหน่อยดีไหมฮะ อ๋อ แต่ทว่า อ๋อ รีบนวดให้ฉันเลยนะ ทางนี้ก็บีบด้วยล่ะ มักจะพ่ายแพ้ให้กับคนที่ผมแอบรักมาแปดปี กู้อี้หมิง ร่ำรวย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร หล่อเหลา เพื่อนร่วมห้องสมัยมหาลัยหวีเป่ย ประธานบริษัทเซิงหมิงมีเดีย มีซิกแพคขึ้นจุดสูงสุดทันทีที่เดบิวต์ ราชาจอเงินที่ได้รับรางวัลนับไม่ถ้วน เทพบุตรที่หล่อเหลาไร้จุดบอด รูปร่างสมบูรณ์แบบ สามีแห่งชาติ เขาเป็นผู้ชายที่ซื่อบื้ออ่อยคนแบบไม่รู้ตัว น่าหงุดหงิดชะมัดเลยอะถอดขนาดนี้เพื่อนอนเฉยๆเนี่ยนะ โกเอเหมิง นายอ่อยฉันอีกแล้วนะ ทำไมนายถึงไม่นอนกับฉันเล่า ช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ ให้ตายสิ จะดัดก็ดัดไม่ได้ ทั้งซื่อทั้งบื้อ โตเกียวทาวเวอร์ นายอยากให้ฉันเป็นพี่น้อง แต่ฉันกลับอยากอยู่ในทะเบียนบ้านของนาย คนน่าสงสารอย่างฉัน จะแก่ง่อมไปหมดแล้วนะ ปกป้องตัวเอง เริ่มจากสามขั้น เลิกเป็นคนคอยตาม หนึ่ง ล็อกประตู สอง ปิดเสียง สาม ขึ้นนอนบนเตียง เย้ ดัดไม่ได้ก็ตัดให้ขาดไปเลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเด็กนี่กันแน่นะ ขอโทษค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ เฮ้อ โพสต์เว่ยปัว กู้อี้หมิง นอนหรือยัง ติดอันดับ hot search กู้อี้หมิง at หวีเป่ย แก ราชาจอเงินจอมเย็นชาของเรา มีคู่จิ้นแล้วเหรอฮะ พี่น้องเอ๋ย รีบบอกฉันมาเลยว่าใครกันนะ ให้ฉัน ship ด้วยคนสิ เปิดเผยขนาดนี้แล้ว ฉันยัง ship ได้อีก เฮ้ย ฉันจะ ship คู่นี้หมื่นปีเลยค่ะ เหล่าสาวๆ ขึ้นเรือมาเลยค่ะ ใช่แล้วล่ะ ผมถูกเทพบุตรชายแท้ของผม อ่อยจนขึ้น hot search นะยังมีเรื่องอะไรที่น่าเศร้าไปกว่า นายเห็นฉันเป็นเพื่อน แต่แม้ในฝันฉันก็ยังอยากนอนกับนาย โถ่เอ้ย กู้อี้หมิง หวีเป่ยแอบรักกู้อี้หมิงมาแปดปีแล้ว ตั้งแต่เป็นรูมเมทมหาลัยเขาก็เริ่มพยายามทำให้เทพบุตรกู้อี้หมิงกลายเป็นเกย์ให้ได้ ภายใต้คำว่าเพื่อนแปดปีมานี้เราทำมาหมดทุกอย่างแล้ว part ที่หนึ่ง บ่ายวันหนึ่งช่วงมหาลัยที่งดงามขอสักกินคำหนึ่งสิ part สองค่ำคืนเงียบสงบคืนหนึ่งที่ไม่มีใครอยู่ในหอพักกู้อี้หมิง วันนี้ไม่มีคนอยู่หอเรามาทำอะไรพิเศษกันหน่อยดีไหม เด็กน้อยนี่นาย นายจะนวดให้ฉันเหรอ ไรที่พึ่ง บีบทางซ้ายอีกหน่อยสิ โดดเดี่ยว แปดปีเต็มๆเลยที่กู้อี้หมิงยังเป็นผู้ชายแมนทั้งแท่ง เอ๊ะหรือว่าฉันมีเสน่ห์ไม่พออย่างนั้นเหรอโชว์ไหล่สุดเซ็กซี่ก้นเล็กๆยกขึ้นราชากู้อี้หมิงเปิดเผยความรักลับๆกับดอกไม้ดังจางจื่ออิงค่ะ เอ๊ะ อะไรกัน ความจริงแล้วพวกเรารู้จักกันในอีเวนต์ทางธุรกิจมานานแล้วนะคะแฟนสาวในข่าวเฉาจางจื่ออิง ขณะที่กู้อี้หมิงออกงานโปรโมทภาพยนตร์เขาปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวใดๆทำให้ความรักของพวกเขายิ่งน่าสับสนมากขึ้นทำให้หลายๆฝ่ายคาดเดากันไปต่างๆนานานะครับเฮ้ยก็จริงนะ กู้อี้หมิงจะมาชอบฉันทำไมกันล่ะ ตั้งแต่ตอนที่เขาเดบิวต์ตอนปีสามเขาก็ได้รับรางวัลจากภาพยนตร์ที่แสดงจนมือไม้อ่อนเลย หลังเรียนจบก็เปิดบริษัทสื่อของตัวเองอายุยังน้อยก็ได้อยู่ในระดับบอสของวงการบันเทิงแล้วนะ ซึ่งหมิงมีเดีย หน้าตาดีร่ำรวยมีกล้าม สามีแห่งชาติส่วนฉันน่ะเหรอ ถึงแม้จะจบมาในคลาสเดียวกันกับกู้อี้หมิงก็จริงนะล้มลุกคลุกคลานมาในวงการบันเทิงหลายปีกลับเป็นไปได้แค่นักแสดงปลายแถวที่หนึ่งปีมีละครไม่กี่เรื่องเองฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นซุปปลาผักกาดดองหม้อไฟทั้งเปรี้ยวทั้งเป็นส่วนเกิน อรอคอยแบบไม่ขวนขวายมาตั้งหลายปี ชนต้นไม้เฮ้ยฉันรอเขามาจนแก่หรือฉันต้องผูกคอตายใต้ต้นไม้จริงๆนะ ใช่สิกู้อี้หมิงไม่ได้เป็นชายหน้าตาดีคนเดียวในโลกนี้สักหน่อยทำไมฉันต้องรอเขาแค่คนเดียวด้วยล่ะเออนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าฉันอยากได้กู้อี้หมิงอีก ถ้าฉันนอนกับกู้อี้หมิงอีกฉันก็จะเป็นหมาแล้วความคิดเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงรักแท้ต้องการความกล้าหาญไปเผชิญกับข่าวซุบซิบหมิงบ้าน สายเข้าจากกู้อี้หมิง รับหรือไม่รับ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 ดีนะรับสาย เด็กน้อย เย็นนี้ฉันจะไปบ้านนายอย่าล็อกประตูล่ะ คุณฟังซิคุณฟังซิผู้ชายแมนๆที่ไหนจะพูดแบบนี้กันนะเหมือนสามีที่ทำงานอยู่หน้าบ้านกำลังคุยกับภรรยาไม่มีผิดเพี้ยนไปเลย เอาล่ะ ไม่ได้โหทำไม เออ เออเพราะว่าคือคือว่าเพราะฉันไม่อยู่บ้านนะกว่าฉันจะกลับมาที่บ้านมันก็ดึกมากแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอกฉันมีกุญแจสำรองฉันจะกลับไปรอนายที่บ้านก็ได้ เฮ้ยผิดแผนแล้วเฮ้ยนี่นี่เขาเห็นบ้านฉันเป็นอะไรกันเนี่ยเข้าออกเข้าออกเข้าออกตามใจตัวเองแบบนี้เลยเหรอเฮ้ย วางสายแล้วเฮ้ยในเมื่อจะตัดความคลุมเครือแบบหน้าไม่อายกับคู่อี้หมิงก็ต้องทำให้ถึงที่สุดสินะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนลิงโทนโตเกียวทาวเวอร์กู้อี้หมิงความเจ็บปวดที่หายใจได้เป็นชื่อของเสียงริงโทนกำลังตั้งค่าถูกต้องแล้วแปดปีมานี้อีเป่ยพยายามส่งสัญญาณนับครั้งไม่ถ้วนกู้อี้หมิงรับมันไปหมดแต่ก็เหมือนกับโตเกียวทาวเวอร์มาโดยตลอดสิให้ตายสิดัดยังไงก็ดัดไม่งอ ทั้งซื่อทั้งบื้อ ขั้นแรกล็อกประตู ขั้นสองปิดเสียงขั้นที่สามกระโดดลงไปนอนบนเตียงเย้สามขั้นตอนเลิกเป็นคนคลั่งรัก สายเข้าจากโตเกียวทาวเวอร์หกสายที่ไม่ได้รับ เนื้อหาข้อความเด็กน้อย คืนนี้ฉันจะไม่อยู่บ้านไปนอนบ้านเพื่อนนายไปที่อื่นก็แล้วกันขอโทษค่ะหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้กรุณาติดต่อใหม่ภายหลังค่ะ เฮ้ยหรือว่าคืนนี้ต้องนอนในรถเหรอ โพสต์เว่ยปัวกู้อีหมิงโพสต์หาอีเป่ยนอนหรือยัง ส่งแล้ว แกราชาจอเงินกู้โพสต์เว่ยปัวแล้ว Hot Search Real Time อัปเดตทุกนาทีกู้อี้หมิง at อีเป่ยติดฮอตราชาจอเงินจอมเย็นชาของเรามีคู่จิ้นแล้วเหรอเนี่ยพี่น้องคะยังไงก็ช่วยบอกฉันหน่อยค่ะว่าใครฉัน ship ด้วยคนค่ะเปิดเผยขนาดนี้แล้วฉันยัง ship ได้อีกเฮ้ยฉันจะ ship คู่นี้หมื่นปีเลย เราสาวๆขึ้นเรือมาเลยค่ะ อันดับ Hot Search Real Time กู้อี้หมิง at หวีเป่ยความรักลับๆของกู้อี้หมิงติดอันดับ Hot Search หลังเวที นี่พร้อมหรือยังนะกู้อี้หมิงข้างนอกคนเยอะนะ ไม่เป็นไรพวกเขาไม่เห็นหรอก ทำไมสั่นล่ะนายกลัวหรือไง กลัวเหรอ ฉันกำลังฟินต่างหากเล่านี่น่าฟินแปดปีมานี้ฉันทั้งแอบยั่วอ่อยเปิดเผยเกือบถอดเกงในได้แล้วแต่ผู้ชายทื่อๆอย่างน้อยก็ไม่ได้เรื่องหน่อย อย่าขัดขืนฉันเลยนะวันนี้ฉันจะ ถอดของนายให้หมดเลย ฮ่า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 ห้องนอนอีเป่ยฮ่าฮ่าฮ่ากูอีหมิงนายก็มีวันแบบนี้สินะในที่สุดนายก็เปิดโลกแล้วฮ่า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 โห บ้าจริง หน่อยกูอีหมิงนายทำฉันหลงทางนะอ่อยแล้วไม่รับผิดชอบเนี่ยนี่นะช่างเถอะ ดูไว้ป๋อหน่อยละกัน อ๋อ นี่ฉันดังแล้วเหรอเนี่ย ยอดแอดชื่อฉันยอดคอมเมนต์ยอดไลค์เก้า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 บวกพระเจ้าช่วยสามีของฉันโพสต์ไว้ปัวแล้วแถมยังเป็นไว้ปัวรายวันด้วยฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมเนี่ยตกใจแย่เลยแก คิดว่าเป็นประกาศ official แล้วอีเป่ยนี่ใครกันนะมีใครบอกได้ไหมคะเขาเป็นนักแสดงปลายแถวแกข้อมูลตามนี้ล่ะทำไมถึงใช้คำพูดที่ดูสนิทสนมกันขนาดนั้นกันนะฉันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายความคลุมเครือที่มากเกินไปนะคะมองด้วยสายตาของสาววายสิเหรอกูอีหมิง mention ฉันเหรอเขา mention ฉันตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะเขามา mention ฉันทำไมกันเฮ้ยทำไมเขาถึงได้โทรมาหลายสายมากขนาดนี้กันล่ะล่าสุดกูอีหมิงไม่ได้รับเก้าสาย เด็กน้อยตื่นหรือยังนะเหรอแย่ละเมื่อคืนฉันเอาฝันของสาวน้อยออกมาข้างนอกเหรอ เด็กน้อยเมื่อคืนหลับสบายไหม ก็กูอีหมิงนายทำไมนายถึงได้ไม่สินี่มันบ้านฉันนี่ทำไมฉันต้องร้อนตัวด้วยล่ะ มากินข้าวกันได้แล้ว ของสี่อย่างสำหรับชายามเช้าของอีเป่ย ว้าวถงเหล่าทาน เด็กน้อยของโปรดนายเลยนะอ๋อป้อนตามความเคยชินเดี๋ยวฉันกินเองนะ นี่เด็กน้อยนายเป็นอะไรไปนะ จริงสิทำไมเมื่อคืนนายล็อกประตูด้านในล่ะงุมงุมงุมจะฉันคิดว่านายจะไปบ้านจางจืออิงซะอีกอะหรอฉันจะไปบ้านเธอทำไมล่ะ งั้นเมื่อคืนนายนอนที่ไหนอะลานจอดรถใต้ดินอพาร์ตเมนต์น่ะเมื่อกี้ฉันเลยไปซื้ออาหารว่างมายังร้อนๆอยู่เลยนะเฮ้ยในรถเหรอ ยืดขาได้ไม่สุดด้วยซ้ำไปอะนี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยธรรมดาอ่อนโยนคายกระดูกไก่ไหมคายใส่มือฉันได้เลยเดี๋ยวฉันทิ้งให้นะแย่ละเทพบุตรราชาจอเงินผู้เย็นชาเหมือนถือศีลตอนอยู่ข้างนอกพอมาอยู่บ้านแล้วใช้มือรองกระดูกไก่ให้ฉันเนี่ยนะถ้านี่ไม่เรียกว่ารักเด็กน้อยไม่เป็นไรใช่ไหมช่วงนี้ฉันรู้สึกว่านายแปลกไปนะเฮ้ย <coughs> ตกใจจนเผลอกลืนกระดูกไก่ฉันไม่เป็นไรเย่กูอีหมิงสมแล้วที่เป็นแมนทั้งแท่งคนจะจับตัวเองทั้งอ่อยทั้งตามใจก็ยังไม่รู้ตัวไม่ได้ถ้าถูกคนแมนๆตามใจจนพิการแบบนี้น่าขายหน้าแย่เลยอ๋อฉันง่วงนะเดี๋ยวอาบน้ำแล้วมางีบสักหน่อยแล้วกันนายวางถ้วยตะเกียบไว้เดี๋ยวฉันตื่นแล้วค่อยมาเก็บ ในเมื่อตัดสินใจจะเอาใจออกห่างกู้อี้หมิงแล้วต้องยืนหยัดถึงที่สุดห้องนอนอีเป่ย ฮะ นายจะทำอะไรนะอ๋อก็นอนนะสิมีห้องรับรองแขกอยู่ข้างๆอยู่นะนายไปนอนห้องนั้นไปนี่เรานอนด้วยกันมาตั้งกี่ปีแล้วฮะเด็กดีอย่าวายๆเลยนะฉันง่วงจะตายอยู่แล้ว แย่แย่แล้ว น่าหงุดหงิดชะมัดเลยถอดขนาดนี้เพื่อนอนเฉยๆเนี่ยนะ เด็กน้อยนายจะไปไหนนะไม่ต้องมาสนใจฉันเลย โกอี้หมิงนายนี่อ่อยฉันอีกแล้วนะทำไมนายถึงไม่นอนกับฉันเล่า เฮ้ ขาของพี่ชายไม่ใช่ขาน้ำฤดูใบไม้ผลิของแม่น้ำแซนก้นของพี่ชายไม่ใช่ก้นจิตวิญญาณของสวนสวรรค์เพิ่งจะไหลไม่ใช่ฮัลโหลเรารู้อี้หมิงทำได้ดีมากเลยนะผู้จัดการ hot search ที่นาย mention หาอีเป่ยด้านข่าวที่จ้างจืออิงดึงนายมาสร้างกระแสหมดเลยนะ <laughs> ฉันไม่ชอบเธอมาตั้งนานแล้วล่ะนักแสดงชอบสร้างกระแสแบบนี้นะหน้าตาที่เอาไว้สร้างชื่อเสียงสร้างความนิยมคงไม่ต้องมีละมั้งเราส่งต้นฉบับให้เธอนั่นก็เพื่อที่จะช่วยเหลือคนยากจนวิธีของนายถือว่าฉลาดมากอ๋อ ที่ฉันโพสต์ไปแบบนั้นแค่เพราะว่าฉันติดต่ออีเป่ยไม่ได้ต่างหากล่ะฉันเชื่อนายก็บ้าแล้วนายนะ นายมันจิตใจร้ายกาจไม่พูดละฉันจะไปจัดการงานต่อดีกว่าวางสาย เหมือนเมื่อกี้เรารู้จะพูดถึงเว่ยปัวอยู่นะได้ยินไม่ชัดฮะเหรอแย่ละเว่ยปัวของฉันมีแฟนคลับคู่อี้หมิงเพิ่มมาเยอะเลยเอ๊ะนี่มัน เคมีเข้ากันมากปั้นน้ำเป็นตัวแฟนคลับคู่จิ้นปีใหม่แล้ว ไลค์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 เลย โอ้ยนี่ฉันทำอะไรอยู่กันเนี่ยต่อให้ชาวเน็ตจะบอกว่าเราเป็นคู่จิ้นกันยังไงกู้อี้หมิงเขาก็ไม่มีทางเป็นเกย์อีเสี่ยวเป่ยตั้งสติหน่อยซิเห็นค่าชีวิตของตัวเองอยู่ให้ห่างชายแท้ซะไม่ได้ละฉันต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองหวังเจียรุ่ยประธานหวัง หวังเจียรุ่ยประธานหวังเหรอ ครุ่นคิดอ๋อฉันนึกออกแล้ว ชื่อสกุลหวังเจียรุ่ยคุณชายรุ่นที่สองคุณชายสี่ปักกิ่งบริหารบริษัทภาพยนตร์โทรทัศน์ขนาดใหญ่เมื่อปีก่อนร่วมงานภาพยนตร์กับอีเป่ยนับครั้งไม่ถ้วนอ๋อได้ยินว่าเขามีทรัพยากรในมือไม่น้อยเลยนะคนที่ร่วมงานกับผมปีก่อนก็คือเขานี่ล่ะ ไหนดูซิว่าจะสวมชุดไหนดีนะ หล่อเหลาสง่างาม สมบูรณ์แบบ เด็กน้อยจะไปไหนเหรอ โถ่ไว้ อาคือคือว่ามีธุระนะ ธุระอะไร ไปหาใคร แล้วกลับเมื่อใด หรือประโยคต่อไปจะพูดว่าจะยังรักฉันไหมเหรอ ไปหาเพื่อนนะ จริงเหรอ จริงสิ งั้นฉันไปส่งเองนะ ไม่เป็นไร ฉันไปเองได้ นายจะทำอะไรนะ เด็กน้อย นายจะไปเจอใครกันแน่ฮะ แม้แต่ฉันก็รู้ไม่ได้เลยหรือไง ฉันจะไปหาหวังเจียรุ่ยนะ ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดนะ ต่อไปนี้นายต้องห้ามติดต่อกับเขาอีกเด็ดขาดเลย ทำไมล่ะ เพราะว่า เพราะว่าเขาเป็นเกย์ยังไงล่ะ รีบลบช่องทางติดต่อเขาไปเลยนะ เด็กน้อย นายจำเอาไว้เลยนะว่าห้ามเข้าใกล้เขาอีกนะ คนแบบนั้นจะทำให้นายเสียคน นี่เป็นเหตุผลที่ว่าผมชอบเขามาแปดปีแล้ว แต่กลับไม่กล้าพูดแม้แต่คำเดียวเฮ้ยเป็นชายแท้ก็ช่างเถอะ แต่นี่ยังกลัวเกย์นายว่าไงนะเด็กน้อย เขาเป็นเกย์แล้วมันยังไงล่ะ คุณชายใหญ่อย่างฉันจะถูกเอาเปรียบได้ยังไงฮะ เด็กน้อย นายไม่ปกตินะ นายหลบหน้าฉันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ฉันพูดอย่างนายก็ทำอีกอย่างหนึ่ง ระหว่างเราต้องขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่า เฮ้ย ในที่สุดก็รู้แล้วใช่ไหมเนี่ย มันแปดปีแล้วนะ นายต้องการเงินงั้นเหรอ เด็กน้อย เราสนิทกันมาตั้งหลายปีขนาดนี้ ถ้านายต้องการเงินนายก็บอกฉันสิ ปล่อยมือ ฉันไม่ได้ต้องการเงิน ฉันต้องการความรักไอ้โง่ไอ้หรือว่านายติดหนี้เหรอ ฉันติด X โอเคไหมเฮ้ย จะยังไงนายก็ไม่ต้องมายุ่งแล้ว ถ้าฉันไม่สนนาย แล้วใครจะสนกันนะ กูอี้หมิง เราสนิทกันมาตั้งหลายปี นายบอกให้ฉันไม่สนใจ ให้เลิกสนใจนายหรือไง ยังไงมันก็ต้องมีเหตุผลสิ เด็กน้อย ฉันไม่อยากให้นายไปยุ่งกับคนเหลวไหลแบบนั้นนะ ฉันกำลังปกป้องนายอยู่นะ ทำไมนายถึงไม่เข้าใจเลย แต่นาย จะมายุ่งกับฉันแบบนี้ได้ถึงเมื่อไหร่ฮะ พอนายได้แต่งงานกับคนอื่นแล้ว นายยังจะดีกับฉันเหมือนกับตอนนี้หรือเปล่าล่ะ นายจะยังดีแบบตอนนี้ต่อไปอีกได้ไหม แย่ละ พอคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ก็อดร้องไห้ไม่ได้เลย ไม่สนแล้ว ฉันจะไม่ทนแล้ว <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อย นายอย่าร้องไห้สิ พูดบ้าอะไรของนายนะ เลิกคิดเลวไหลสักทีเถอะนะเราจะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันไปตลอดชีวิตนะเออพี่น้องที่ดีเหรอเออ ช่างเถอะ หลายปีขนาดนี้แล้ว ยังไงก็ไม่ใช่วันแรกที่รู้ว่านายเป็นผู้ชายแมนๆที่เปล่งประกาย หวังเจรุ่ยบอกว่าลงทุนหนังเรื่องใหม่ อยากให้ฉันไปออดิชั่นนะ ฉันเดบิวต์มาตั้งหลายปีแล้ว ยังไม่เคยถ่ายหนังเลย <laughs> เขาเนอะมันคนไม่เอาไหน นายอย่าเก็บเอาคำพูดพวกนั้นมาคิดเป็นจริงเป็นจังสิกูอีหมิงเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องใส่เสื้อ แต่ฉันต้องหาเงินนะ เจ้าท่อนไม้นี่ ถ้าอยากมีโอกาสแสดง งั้นก็เอาแบบนี้แล้วกัน ตอนสุดท้ายของ ที เอ คือนักแสดง ยังขาดแขกรับเชิญอยู่นะ เดี๋ยวฉันจะให้เรารู้ช่วยจัดการให้ ไม่อยากให้ควรลอยกลับไปถูกหวีเป่ยอืมก็ได้ยังไงขอแค่อยู่ห่างๆนายก็พอแล้วไม่งั้นถ้าถูกอ่อยอีกฉันคงออกไข่ได้ทั้งที่กอดแค่กองฟาง แบบนี้สิถึงจะเป็นเด็กดีต่อไปได้ถ้ามีเรื่องอะไรก็บอกฉันแล้วกันนะห้ามทำตัวมีปัญหาอีกล่ะฉันไม่ได้ทำตัวมีปัญหาสักหน่อยนี่จะมาลูบผมฉันทำไมเนี่ยฉันแค่คิดว่านายไม่ต้องมาดีกับฉันแบบนี้ก็ได้ฉันไม่ใช่ลูกชายของนายสักหน่อยนะต่อไปนี้เราอย่ามาใกล้ชิดกันแบบนี้อีกโอเคไหม ยังจะบอกว่าไม่ได้ทำตัวมีปัญหาอีกเหรอฉันดีกับนายแล้วไม่ดีหรือไงฮะตั้งแต่เพิ่งรู้จักกันมาจนถึงตอนนี้ก็ยังเรียบร้อยดีมาเลยตลอดนี่ฉันไม่เคยทะเลาะกับนายเลยสักครั้งมันไม่ง่ายนะที่จะเจอเพื่อนที่เห็นอกเห็นใจกันแบบนี้นะหน่อย นั่นก็เพราะว่าฉันรักนายยังไงล่ะช่างมันเถอะผู้ชายทื่อๆไร้ไหวพริบแบบนี้จะไปมีอะไรให้คุยด้วยล่ะทำแบบนี้มันไม่ดีถ้าคนอื่นรู้เข้าจะแย่หมายความว่ายังไง ฉันดีกับนายแล้วมันเป็นปัญหากับใครเหรอหวังเจียรุ่ยพูดอะไรกับนายหรือที่บริษัทมีใครซุบซิบอะไรฮะเกี่ยวอะไรกับหวังเจียรุ่ยอะฉันรู้ละเพราะว่าฉันโพสต์ไว้ปัวแฟนคลับคู่จิ้นในเน็ตทำให้นายไม่พอใจใช่ไหม เด็กน้อยอย่าโมโหเลยนะแฟนคลับก็เป็นแบบนี้ละคู่จิ้นที่พวกเขาคิดกันก็ไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อยนี่นะ เราไม่ใช่แกตัวตรงไม่หวั่นเงาเฉียงอย่าให้พวกเขามามีอิทธิพลกับพวกเราสิไอ้โง่เอ้ยเฮ้ยตายสินายคงไม่ได้คิดว่าฉันดีกับนายเพราะว่าฉันเป็นเกย์จริงๆหรอกใช่ไหมเด็กน้อยคิดให้ดีนะถ้าฉันเป็นเกย์จริงๆหลายปีมานี้ฉันนอนกับนายมาตั้งหลายครั้งไม่ใช่ว่าฉันคงมีอะไรกับนายไปนานแล้วหรอกเหรอ หีนายก็ทำเลยซะสิยังรออะไรอีกล่ะช่างเป็นคนที่แมนเกินใครจริงๆอ๋ออ๋อโอเคโอเคฉันรู้แล้วล่ะนะ ฉันรู้อยู่แล้วว่านายเป็นคนทื่อๆแบบนี้นี่นายยังไม่เชื่ออีกเหรอ โอเค งั้นฉันจะพิสูจน์ให้นายดู ฮะ เย้ ดูให้ชัดๆนะเด็กน้อยฉันไม่ใช่เกย์จริงๆนะ ตอนนี้นายเชื่อฉันแล้วใช่ไหมล่ะงั้นเราดีกันแล้วนะ อืมอ๋อเด็กน้อยเป็นอะไรไปนะเฮ้ยเยอะเยี่ยมไปเลย good good big big ความรู้ที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นอีกแล้วเป็นเกย์คนหนึ่งที่หิวกระหายมาแปดปีจู่ๆได้มาสัมผัสกับความร้อนเผาของคนที่อยู่ในใจ สุดยอดไปเลยสมกับเป็นผู้ชายที่ฉันชอบจริงๆอ่ะเด็กน้อยออกมามาแล้ว <laughs> ใจเย็นๆอีเสี่ยวเปยอย่าทำท่าเหมือนอ่อนต่อโลกสิเวลาแบบนี้คนไปกู้อีมิกต่างหากที่กระวนกระวาย เขาเป็นผู้ชายแท้ย่อมต้องไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะตอนนี้คงประหม่า ใจเย็น มาแล้วเหรอ เรียกมากินข้าวซิ ฉันสั่งเดลิเวอรี่มา มีแต่ของโปรดนายทั้งนั้นเลยนะ เออ ฉันคงเพ้อฝันเรื่องของเขามากเกินไปจริงๆสินะ เด็กน้อยชอบกินอันนี้ เอาไว้ใกล้ๆเขาหน่อยก็แล้วกัน ถ้าเป็นแบบนี้ฉันคงกระอักเลือดตุยแน่งุมงุมงุมกินให้หมดตัวเลย กินให้หมดตัว เด็กน้อย ฉันว่าฉันควรขอโทษนายเรื่องเมื่อกี้ ฉันคงทำเกินไปหน่อยนะหอ เรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอก นอกจากไม่เกินไป ยังทำบางคนฟินด้วย แต่ฉันทำไปก็เพื่อพิสูจน์นั่นละ ไม่ได้ตั้งใจทำให้นายอับอายนะตำหนิตัวเอง เฮ้อายเหรอ ฉันต่ำต้อยขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ <laughs> เมื่อกี้นายก้มหน้าก้มตาวิ่งเข้าห้องไป ท่าทางเหมือนคนถูกกลั่นแกล้งไง นี่ นายอย่าคิดมากไปเลยจริงๆนะ ของนายก็ไม่เล็กนะ แค่ของฉันมันเป็นเคสพิเศษเท่านั้นล่ะ ศักดิ์ศรี เล็กเหรอ ทำไมเล่า ฉันคิดว่าของของนายก็ไม่นับว่าใหญ่หรอกนะ นายเคยเห็นใครใหญ่กว่าฉันอีกเหรอ ฮึก็ในหนังไง อีกอย่างของนายจะใหญ่หรือว่าไม่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะฮะ ฉันไม่ได้จะใช้สักหน่อยนี่ ไม่มีทางหรอก ยุโรปอเมริกา งั้นก็เป็นไปได้อยู่ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นายดูหนังพวกนั้นด้วยเหรอ เป็นไปได้ยังไง เด็กน้อยของฉัน เฮ้ย แค่นั้นจะเป็นอะไรไปเล่า ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ โอ้ยฉันก็คิดว่านายไม่เคยดูซะอีกไง จริงๆนะเด็กน้อย สำหรับฉันแล้วนายเป็นคนที่ใสซื่อบริสุทธิ์ เป็นคนจริงจัง ไม่เหมาะจะเข้าไปข้องเกี่ยวอะไรกับพวกนั้นน่ะอ๋อ คนจริงจังเหรอ ในสายตาไหนมองว่าฉันเป็นคนจริงจังเนี่ย ไม่ได้เลยนะเด็กน้อย ของพวกนั้นน่ะ ไม่ดีต่อกายและใจ นายดูแล้วมันก็เสียสายตาซะเปล่านะ ลบไปให้หมดเลย ทำไมนายถึงได้เหมือนกับพวกคนแก่หัวโบราณแบบนี้กันเหรอฮะ นายยังทำใจลบไม่ได้หรือไงอ่ะ งั้นฉันจะลบเอง คอมนายอยู่ไหน เวละ ในคอมของฉันมีหนังเกย์ด้วย นายอย่ามาห้ามฉันนะ ไม่นะ ฉันลบเอง เดี๋ยวฉันจะเป็นคนลบเอง ก็ได้ นายลบเอง แต่ว่านะเด็กน้อย คงเพราะว่านายไม่มีที่ให้ระบายกำลังออกมา ถึงชอบดูหนังแบบนั้นใช่ไหม ฉันผิดไปแล้ว เรื่องในคอมนั่น คนอื่นส่งมาให้ฉัน ฉันไม่ได้ดูทุกวันด้วยนะ ในเมื่อนายมีพลังเหลือ งั้นกินข้าวแล้ว มาออกกำลังกายพิเศษกันดีไหมหา ออกกำลังกายแบบพิเศษเหรอ คุณกู้อี้หมิงของที่สั่งมาส่งแล้วครับ ช่วยระวังหน่อยนะครับ วางในห้องหนังสือได้เลย มันอะไรกันล่ะเนี่ย ฮะหรือว่าจะเป็นของแบบนั้นที่อยู่ในหนังแก ไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้ง เขาเห็นฉันเป็นอะไร คนง่ายๆเหมือนข้าวกล่อง แค่จ่ายเงินก็ลูบได้ ให้ข้าวก็ออกกำลังกายกับเขาแล้วงั้นเหรอ เออ ใช่ก็ได้ ขอแค่อีกฝ่ายเป็นกู้อี้หมิงเท่านั้น ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงจนได้ งั้นต้องอาบน้ำก่อนไหม